หกสิบบาทค่ะ คุณคะ คุณ โอ๊ย โอ๊ย
คุณคะ เป็นอะไรไหมคะ
ฉันไม่เป็นไรค่ะ
เออ ค่อยๆลุกนะคะ คุณไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เออค่อยๆเดินนะคะ
ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ
ว่าแต่มันเกิดอะไรขึ้นคะ
พอดีว่ามีผู้ชายคนนึงมาซื้อผักฉันนะคะ แต่ว่าเขาจ่ายตังค์ไม่ครบ ขาดไปยี่สิบบาท
ถ้างั้น ฉันขอดูหน่อยได้ไหมคะ คุณคะ ฉันนับดูแล้วนะคะ มีครบค่ะ
จริงด้วยค่ะ สงสัยฉันจะทำงานหนักเกินไป ก็เลยตาฝาด
เอ่อ ฉันว่า คุณกลับบ้านไปพักก่อนดีไหมคะ ขาคุณก็ยังเจ็บอยู่
ฉันยังกลับไม่ได้หรอกนะคะ ผักฉันยังขายไม่หมดเลย
ถ้างั้น เอางี้ไหมคะ เดี๋ยวฉันเหมาหมดนี่เลย คุณจะได้กลับบ้าน แล้วเดี๋ยวฉันไปส่ง
จริงเหรอคะ ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ เอ่อ คุณคะ เดี๋ยวฉันขอแวะซื้อข้าวให้พ่อก่อนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ไปค่ะ
ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ที่มาส่ง
ไม่เป็นไรค่ะ
นั่นพ่อฉันเองค่ะ พ่อป่วยหนัก ฉันก็เลยต้องออกไปทำงาน ฉันก็เลยต้องรีบขายผักให้หมด เพื่อกลับมาดูแลพ่อค่ะ
ค่ะ
หนูกลับมาแล้วค่ะพ่อ
กลับมาแล้วเหรอลูก
พ่อคะ หนูซื้อข้าวของโปรดมาให้พ่อด้วยนะคะ
แล้วของลูกล่ะสา
หนูกินมาแล้วค่ะ เดี๋ยวพ่อกินนะ กินเยอะๆเลยนะคะ วันนี้วันเกิดพ่อด้วย
ลูก ลูกยังไม่กินอะไรมา ทำไมลูกต้องโกหกพ่อด้วย
พ่อคะ หนูยังไม่หิวค่ะ พ่อกินเถอะนะ กำลังร้อนๆเลย เดี๋ยวถ้าเย็นแล้วจะไม่อร่อย
เฮ้ย ลูก พ่อขอโทษนะ ที่เป็นภาระของลูก
พ่อคะ ทำไมพ่อถึงพูดแบบนั้นล่ะคะ เรามีกันอยู่แค่สองคนนะ พ่ออย่าพูดแบบนี้อีกนะคะ หนูจะคอยดูแลพ่อเองค่ะ
ของได้แล้วครับ
ขอบคุณค่ะ คุณคะ
คุณยังไม่กลับเหรอคะ
ยังค่ะ เมื่อกี้ฉันได้ยินคุณคุยกับพ่อของคุณ วันนี้เป็นวันเกิดพ่อคุณเหรอคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าฉันไม่มีปัญญาซื้อเค้กกับของขวัญให้พ่อเลย
นี่ค่ะ เป็นของเล็กๆน้อยๆจากฉัน คุณรับไว้สิคะ ฉันอยากว่าให้วันนี้เป็นวันพิเศษของคุณกับพ่อคุณ และเป็นอีกหนึ่งวันที่น่าจดจำนะคะ
ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ถ้างั้นฉันกลับก่อนนะคะ
ขอบคุณคุณอีกครั้งนะคะ พ่อคะ คุณผู้หญิงเมื่อกี้ซื้อของมาฝากพ่อเต็มเลยนะคะ
จริงเหรอลูก แล้วมีอะไรบ้างอ่ะ
ฉันเห็นความรักของคุณกับพ่อของคุณที่มีให้กัน มันทำให้ฉันซาบซึ้งและรับรู้ถึงความรัก ความห่วงใยที่คุณมีต่อพ่อของคุณ ในถุงนี้มีเงินอยู่จำนวนหนึ่ง คุณเก็บไว้ใช้นะคะ แล้วในถุงนี้ยังมีนามบัตรของฉันอยู่ ฉันมีตำแหน่งงานว่าง ถ้าคุณสนใจ ติดต่อฉันมาได้เสมอนะคะ
พ่อคะ หนูกำลังจะมีงานทำแล้วนะคะ เราจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วนะคะ
ลูก พ่อดีใจด้วยนะ ต่อไป ลูกก็ไม่ต้องไปขายผักแล้ว
พ่อคะ หนูจะมีเงินรักษาพ่อแล้วนะคะ